ห้าสิบไปเลย สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะพาท่านมาดูเหรียญ ห้าสิบสตางค์ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสามเหรียญนี้ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ ที่ติดอันดับ เหรียญหนึ่งในสิบที่หายากนะครับท่านอันดับ ต้นๆเลยนะครับเนี่ย ระหว่างอันดับที่สี่ที่ห้าที่หกครับสามเหรียญนี้ครับ เรียงกันเลยนะครับ กว่าผมจะเก็บมาได้นะครับ ผมก็พูดตรงๆเลยนะเพราะตอนนี้ ผมไม่ค่อยจะขึ้นรถเมล์แล้วครับนานแล้วล่ะเป็นสิบปีแล้วผมไม่ได้ขึ้นรถเมล์เลยเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยไม่ค่อยมีเหรียญครับแต่เห็นเพื่อนๆผม ถ้าที่ทำงานมั่งเพื่อนๆรอบตัวผมมั่ง แล้วก็ไปซื้อเขามามั่งแหละครับ ระดับ อันดับที่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ ได้ซื้อแพงหรอกครับเหรียญหนึ่งก็สิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ ที่ ผมที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเคยคงจะมีกันทุกคนนะครับมา ผมคิดว่าคงพอมีนะครับนี่ระหว่าง นี่ครับนี่เหรียญแรกนะครับ ดูนะครับสวยงามนะครับยังไม่ทำการล้างครับแต่ก็สวยวิ้งอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ ดูสิครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่ด้านหน้าของพระองค์ท่าน แล้วก็รัชกาลที่เก้าอยู่ด้านหลังของพระองค์ท่านครับเนี่ย ยังไม่ทำการล้างนะครับแต่ก็ยังใสวิ้งอยู่ก็ยังสวยงาม อยู่นะครับ กรอบเฟืองโอ้ก็ยังใสแจ๋วอยู่นะครับนี่คือมันเบานะครับมันก็ไม่ค่อยมีบุบบีบี้อะไรเท่าไหร่หรอกนะครับเนี่ย สำหรับปีนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามเนาะเนี่ยชัดแจ๋วเลยครับเห็นชัดเจนเลยครับนี่เหรียญห้าสิบสตางค์ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ นี่ครับ ประเทศไทยพพศสองห้าสี่หนึ่งครับท่านเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่าน ไม่ชัดเลยครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วก็ ห้าสิบไทยแล้วก็ห้าสิบอาราบิกครับเดี๋ยวส สตังอยู่ข้างล่างครับเนี่ย นี่แหละครับ ตั้งแต่เหรียญแรกนี่นะครับ นี่ครับตรงนี้มันค่อยเห็นชัดเจนหน่อยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูไปเรื่อยๆนะครับจะได้เห็นชัดๆว่ามันเป็นแบบไหนสวยงามขนาดไหนนี่ครับดูสิครับ ดูที่องค์พระธาตุนี่ครับ นี่ครับสวยวิ้งเลยครับเนี่ย แบบนี้เป็นเหลี่ยมแบบนี้โอเคครับ ราคาดีนะครับเนี่ย อันดับอยู่ครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้ เหรียญนี้ ติดอันดับที่สี่ครับท่าน ติดอยู่ที่อันดับที่สี่ครับผลิตที่ ยี่สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันเหรียญเองนะครับท่านย้ำอีกทีนะครับ ยี่สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันเหรียญนะครับท่านสำหรับเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญนี้นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดติดอยู่ที่อันดับที่สี่ครับท่านส่วนเหรียญที่สองเลยครับดูก่อนนะครับ ดูนี่ก่อนครับ สวยครับนี่ใสวิ่งเลยครับยังกระล้างมาแล้วแต่ยังครับ ยังไม่ทำการล้าง แต่สวยๆแบบนี้ล้างครั้งเดียวคงจบข่าวเลยครับล้างครั้งเดียวคงใช้ได้เลยภูมิพลอดุลยเดชเช่นเคยครับอยู่ด้านหน้าพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังรัชกาลที่เก้าครับ นี่ครับสวยงามนะครับเนี่ย นี่ครับแล้วก็ขอบเฟืองครับเนี่ย สวยงามครับเนี่ย ใส่วิ่งเลยครับเนี่ย โอเคครับโอเคครับนี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ย ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน อันนี้ติดอยู่ที่อันดับที่ห้าครับท่าน นี่ครับเหรียญนี้ ติดอยู่ที่อันดับที่ห้าครับอันดับที่สี่ผ่านไปอันดับที่ ห้าก็ผ่านมาครับนี่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ ผลิตนะครับยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนห้าพันเหรียญครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับผลิต ก็เยอะอยู่นะครับยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนห้าพันเหรียญนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่ครับท่านกรอบฝึกนี่ครับ องค์พระธาตุนี่ครับก็ยังเห็นรอยเหลี่ยมชัดเจนเลยครับนี่ครับสวยงามมากนะครับแบบนี้ นี่ครับน่าเก็บสะสมนะครับ อนาคตไม่ธรรมดานะเนี่ยเหรียญแต่ละเหรียญนี่ครับอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าผม เท่าที่ผมคาดการไว้นะครับ ที่อ่านมาจากกรมธนารักษ์หรือว่ากองกษาปณ์นั่นแหละที่เขาบอกว่าภายในสิบปี ถึงจะเก็บหมดหรือไม่เก็บหมดก็แล้วแต่จะยกเลิกการใช้ เหรียญของ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราแน่นอนครับท่าน ประกาศจะยกเลิกใช้เพราะต่อไปจะมีแต่รอสิบทั้งนั้นครับรอเก้าจะหมดจะหายสาบสูญไปภายในสิบปีครับเริ่มจากปีพศหกหนึ่งครับคืออีกห้าปีข้างหน้าครับท่านนั่นแหละ อีกห้าปีข้างข้างข้างหน้านี้ ท่านคิดว่า ยังไงผมก็ว่าไม่หมดแน่นอนครับแต่ว่าเขาจะยกเลิกการใช้ครับ จะเอาเฉพาะเหรียญรอสิบอย่างเดียวครับไม่ว่าเหรียญหนึ่งบาท สองบาทห้าบาทสิบบาทห้าสิบสตางค์แม้แต่เหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์หรือสลึงหนึ่งนั่นแหละครับแม้แต่สตางค์แดงอะไรก็แล้วแต่ ได้ยินว่าจะยกเลิกแล้วครับภายในอีกสิบปีก็คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับนี่ก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้ว ท่านคิดหรือว่าอีกแค่ห้าปีข้างหน้า ถ้าใครมีมันไม่นานหรอกนะครับถ้ายกเลิกเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละครับราคาที่อยู่อันดับหนึ่งในสิบอันดับที่ติดอยู่เนี่ย พุ่งขึ้นแน่นอนครับท่าน แบบถ้าพุ่งขึ้นไปบักชนิดที่ว่า แพงมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ตกอยู่ประมาณครับอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องพูดถึงครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นไปแล้วครับเพราะผลิตแค่พันเหรียญอันดับที่สองเนี่ยพศสามสี่ก็ ผลิตแค่สี่ล้าน หกแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบเหรียญเท่านั้นเองครับอันดับที่สามคือปีพศสามหนึ่ง ผลิตที่ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเหรียญเองนะครับท่าน แต่ว่าอันดับ นี่อันดับที่สิบพศสี่หนึ่งอันดับที่สี่อันที่ห้าอันที่หก ราคามันจะตามมาเรื่อยๆแหละครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า อีกห้าปีข้างหน้า คอยดูสิครับ ยังไงก็เก็บไม่หมดแน่นอน เหรียญกับเหรียญรอเก้าครับยังไงก็ยังมีอยู่ในท้องตลาดอยู่เหมือนเดิมแต่ปัญแต่สิ่งที่ จะเป็นไปได้ก็คือ จะยกเลิกการใช้ครับรัชกาลที่เก้าจะไม่ใช้อีกต่อไปคือถ้ายกเลิกการใช้แล้วทุกอย่างก็คือจบครับ ถึงใครมีก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับยกเว้นมีรอสิบนะครับนี่ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบอยู่ที่อันดับที่ห้านะครับ นี่ครับ ส่วนเหรียญต่อไปครับเหรียญที่สามนะครับอยู่ที่อันดับ อันดับที่หกครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับก็มันเรียงเป็น แถวกันมาอยู่แล้วครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ ยังไม่ทำการล้างครับรู้สึกว่าจะสกปรกเปื้อไปหน่อยกันดำปีอยู่นะครับเนี่ยไม่ว่าหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านหรือว่าที่ตัวหนังสืออย่างนี้ครับ ขอบมุมอย่างนี้ครับ นี่ครับดำปีอยู่นะครับยังไม่ทำการล้างอะไรครับ ถ้าทำการล้างเหรียญเล็กแบบนี้ก็ จะเอาทีละเหรียญไปแกว่งคงไม่ทันการแล้วครับจับโยนลงไปทีเดียวเลยแล้วใช้ ช้อนหรืออะไรก็แล้วแต่คนๆอีลุงตุงนางไปหมดนั่นแหละครับผมก็เคยทำมาแล้วแหละ ตอนเหรียญบาทตอนนั้น ก็ประมาณยี่สิบเหรียญเอาลงไปครับเอาขึ้นมาก็รู้สึกว่าจะใช้ได้อยู่แต่ไปไปมาครับ เพื่อนๆผมที่ ชอบเหรียญเหมือนกันเขาก็แย่งเอาไปครับคนละสองเหรียญสามเหรียญห้าเหรียญอย่างนี้ครับ แย่งไปแย่งมาหายไปหมดเลย สำหรับเหรียญนี้ครับ นี่ครับเหรียญที่สามเนี่ยดูขอบเฟืองกับใสวิงนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านนี่เหรียญนี้ครับติดอยู่อันดับที่หกนะครับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดเหรียญนี้ดูมันก็ไม่ช่วยชัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าเห็นชัดเจนอยู่นะครับ พอเห็นอยู่นะครับเนี่ย โอ้นี่เห็นไหม นี่ครับดูเรื่อยๆไปแล้ว พี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะรู้เองครับว่า มันเป็นยังไงนี่ครับ พอสองห้าห้าหนึ่งชัดเจนเลยครับ นี่ครับแล้วก็ สตางค์อยู่ข้างล่างสุดนี่ครับนี่ครับล่างหมดสุดเลยครับแล้วก็ขอบ เป็นมุมเป็นมุมอย่างนี้ก็เห็นชัดโอเคครับแบบนี้ ยังไม่สึกหรออะไรเลยครับถ้าทำการล้างแล้วจะสวยงามมากครับแบบนี้ สวยงามมากขึ้นมาแล้วราคามันจะเพิ่มขึ้นครับ ตอนนี้ถ้ายังไม่ทำการล้างก็ ถ้าไปขายจริงๆประมาณสี่ห้าบาทนี่แหละครับแต่ถ้า เอาไปให้นักสะสมดูจริงๆนะครับนักสะสมที่เป็นตัวยงหรือว่าเซียนระดับเซียนนั่นเขาบอกว่าราคามีแน่ แต่ว่าถ้าทำการล้างแล้วจากห้าบาทสิบบาทเป็นสามสิบ เลยนะครับแต่ที่ ยู เอ็น ซี นะ ยู เอ็น ซี จริงๆแปดสิบถึงร้อยเลยนะครับเนี่ย แต่คงไม่มีแล้วนะครับ ยู เอ็น ซี ตอนนี้ เพราะ จะมีแล้วใครจะ ยกเว้นนักสะสมครับถ้าจะเป็น ยู เอ็น ซี จริงๆเอามาเก็บแน่นอนเป็นถุงๆนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ กล้าไปแลกหรอกครับเพราะว่าอาจารย์ผมบอกว่า ถ้ามีอยู่ก็เก็บไว้แล้วก็ล้างไว้เรียบร้อยอนาคตไม่นานแน่นอนเพราะอาจารย์ผมเคยบอกเทื่อหนึ่งผมเชื่อท่านและทีนี้ผมอ่านเข้าไปเจอในเว็บไซต์หนึ่งครับ เว็บไซต์ของกองกษาปณ์นี่แหละครับ เขาไปเจอเขาบอกว่าภายในสิบปีต้องให้หมดถ้าไม่หมด ยังไงก็เก็บไม่หมดผมคิดว่างั้น ถ้าไม่หมด จะยกเลิก การใช้เลยให้เหลือเฉพาะ เหรียญรอสิบเท่านั้นนะครับ